เฮาสิ
ปลาอิไทแต่ตัวใหญ่เลย
ออมหมกหม้อเด้อครับพี่น้อง เอิ้นว่าพอดี
โตปลาเด้ เบิ่งโตปลาไทย ปลาลูก
ย่างจากเสียบได้พุ่น ตัวน้อยเนาะ เอาผมเบิ่งคัก
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผม มาวันนี้เฮา
เฮาไปอีหยังก็ไปไงเฮาไปไล่ด่างเนาะ
ซื้อด่างไปแล้วเลยไปไล่ล้อมเบิ่งว่า ปลายไทยถึกด่างอยู่นี่เฮาไปไล่เบิ่งมันอาจจะถึกก็น่าสนุกว่า ไล่สองเที่ยครับผมพี่น้อง
ได้กินอยู่เด้พ่อใหญ่เนาะ
ได้อยู่พุ่นล่ะมีแต่ตัวใหญ่
กับปลาถือด่างนำพี่น้อง
เฮาสิ
ปลาอีไทแต่ตัวใหญ่เลย
ออมหมกหม้อเด้อครับพี่น้อง
อันปลาบูปลาอันนี้ถือกันด่างเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่เฮาก็สิ
ไทยด่าง
เผ็ดหลายก็บ่ได้เดะครับเพราะว่าลูกน้องก็กินนำหมู่ไอ้เกียวไอ้ลัง เผ็ดหลายเพิ่นก็กินบ่ไหว
ตอนนั้นก็สิบ่เผ็ดอยู่แต่พ่อใหญ่ ครบอายุพ่อใหญ่ป้อม
น้ำใส่น้ำก็บ่เผ็ดปานใดดอกติแต่สิพอกินได้ดอกเฮากินหยังมันก็กินนำกันนั่นล่ะ
เฮาสิหมกหม้อพ่อใหญ่หมกหม้อบ่แม่นอ้อมจะหมกหม้อ เพิ่นก็ว่าหมกหม้ออันอ้อมก็สิอันเดียวกันล่ะเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
เดียวกันนั่นล่ะ
เอิ้น
ไปซื่อๆดอก
เอิ้นคนละชื่อซื่อๆพี่น้อง
หมกหม้อนี่เขาเจ้าสิบ่ใส่น้ำหลายเดะบัดนี้
เออ
คันเวลาปรุงนี่มันก็สิเหลือพอจ้ำซั่นเดะ ถ้าอ้อมนี่ลางคนเพิ่นก็ใส่น้ำหลายมันก็เป็นสดปานนี้เดะบัดนี้
ลางคนก็ว่ามักสดน้ำมันจั่งสิคล่องคอก็ว่า หมูใส่เฮาใส่ส้มตำตำตะไคร้จ้ะอันนี้หัวหอมแดง เฮ็ดง่ายๆบ่ยากเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดยากปานใดดอก บ่แม่นร้านอาหารคาเฟ่ เฮาก็เฮ็ดกินธรรมดาบ้านเมืองเฮานี่ล่ะ ผู้ใดเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสิล่ะ <coughs> ใส่เกียร์จักกระปุกกันน่ะ เนี่ยมันจังตำแหลกตัว แต่บ่ใส่เกียร์นี่ตำบ่แหลกเด้อ เฮาก็สิบ่ได้ตำแหลกคักดอก แต่ว่า โอ้ย เพิ่นสิสุกเอาเองดอกเปรี้ยวเองดอก เอาเฮาสิปรุงแต่อยู่พี้ก่อนเด้ครับ ปรุงแล้วใส่ปลาพร้อมเลยเด้ ว่าเฮาเฮ็ดคล้ายๆคือ ผู้เฒ่าโบราณเขาเจ้าก็เอิ้นว่าหมกหม้อนั่นล่ะ มันหมกจังไดเนาะหมกหม้อจังได้ว่าจังล่ะ
<chuckles> เอาใบตองมาห่อหม้อ <chuckles>
นะอันนี้เราสิใส่เอาน้ำโจก โจกมาเด้อ น้ำโจกน้ำโจก หมกหม้อต้องออกเข้มหน่อยจังหน่อยดิจึงแม่นดิ
อืม
โจกโจกสอง ตามด้วยพี่แจ็ค แจ็คไลเบอร์ เอาเบิ่งปลาก่อน มันสิสมบูรณ์กันเนี่ยกับเครื่องปรุง บัดนี้เราสิใส่น้ำพร้อมเลยดิครับพี่น้อง
อ๋อน้ำใส่นี่แล้วเราสิคนผสมกันก่อนบ่พ่อใหญ่
แม่นคันมันบ่เฮาเบิ่งแล้วมัน สมบูรณ์กับปลาบ่คันบ่สมบูรณ์เฮาก็จังใส่อีก
คันเราเฮ็ดจั่งซี้เราซิมได้เดะล่ะพ่อใหญ่บ่แม่นติ
ซิมได้เป็นหยังซิมบ่ได้เนาะบ่ได้ใส่ปลาเนาะ
เพราะว่ามันบ่มีปลามีหยังเนาะ เราจั่งเราซิมแล้วว่ามันพอดีบ่พอดีเนาะ
ก็ซ้ำเจียวนั่นล่ะ เด้อ เอาใส่ผัก นำนี่ดิ ว่าบัดสิปรุงมันยังใส่อีก นิดน้อย ใส่อีกก็ดอก อ่ะบัดนี้เราสิลงหม้อกันเด้อครับบัดนี้
โอ้หอมน้ำปลาแดก
บ่ถือว่าหลายเด้อนี่ เครื่องปรุงเฮานี่ นี่มันสิใส่น้ำอีกตัวนั้น เดี๋ยวสิใส่ปลาได้ครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ตาย แหม ไปไทยไงนี่
จับเลี้ยงให้เอาปลาลดลงไตไหม นั่นปลาลด เลี้ยงงามๆเลยไปไงล่ะ
เฮาไปหาเฮาก็ได้
ปลาอีไทยแต่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องไข่แล้วเด้พ่อใหญ่
โว้ยมันก็ไข่แล้วหนานี่ไหม นั่น
นะตัวหนึ่ง
เอา อันนี้มาจังไหนอีกกันเนี่ย
หลงเหลืออยู่ <chuckles> นี่ล่ะถือตัวแรกพ่อใหญ่
เอานี่เขา
เอาเลยแต่ว่าเลี้ยงดีเป็นคนคือเก่าแบบ
คนไหนเขากันเถอะกันตัวเนาะ
<chuckles>
นี่ เอิ้นว่า หมกหม้อหูหม้อ
บ่ได้เอาน้ำใส่อีกอยู่บ่พ่อใหญ่
ใส่จักหน่อยอยู่ เอาข้างกันเด้อครับบัดนี้ เดี๋ยวมันก็ฟดขึ้นบึ๊บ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 เดี๋ยวน้ำพอได้จ้ำเนาะ
เพิ่นว่าอย่าเปิดดูถ้าเปิดเที่ยเดียวพะนะเพิ่นว่า เคยเบิ่งหม้อเฮากันนะ
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าพอดี
พอดีเลยบ่พ่อใหญ่
บ่ใส่อีกนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าหมกหม้อเป็นจั่งซี้
งามเลยพี่น้อง เป็นไงพ่อใหญ่
โอ้ยแซ่บคักเลยพ่อ
แซ่บคักเลยผักใส่
ไปปรุงเลยที่บาท
พี่น้องเดี๋ยวหาผ้าขาวสู้กินจ้ามันสิเปื่อยคักโพดเนาะโอ้ยเป็นไงพ่อใหญ่หมอเฮา
บ่ได้ดินี่
ตักออกเลยพ่อใหญ่บัด
หม้อกับ ปลากับซุปเด้อครับพี่น้องมัน
โอ
ต้องสิได้อยู่ได้กินละบาด
้พุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บคักเทลงเลยก็ได้พ่อใหญ่ โอ้ ลงแห้งแท้
เทเนาะ
โอ้ พุ่นน่ะพี่น้อง
เทมันก็ต้องลงแห้งล่ะบ่แม่นตักคันตักมันสิลงคอยก็นี่
พี่น้องเบิ่งโตปลาเด้
เทมันจะเป็นแบบนี้
เบิ่งโตปลาไทยเนาะพ่อใหญ่เนาะ ปลาพี่น้องอันนี้แก้วบักม่วงจ้ะ
นี่ละ
อันนี้ ต้มดอกแค่ลวกดอกแค่จ้าพี่น้อง
ปลากับปลา หนองบ้านเฮานี่ละหาอยู่หากินได้ สบายเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าผู้ใดละ มากินข้าวกินน้ำกันเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันสุโขสุคนจ้า
ตัวปลายไต้อุบัติอุบาย
เอ้ยลัง
หอมกระไหล จำเอิ้นอูปลา
เป็นไง มันบ่มุนน่ะติโอ้ปลานั่นๆปลานั่น
หมุนบ่เป็นดอก
ปลาหยังก่อน
รถ
ปลาโลด พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันสุโขสุคนจ้า
ว่ากูหัวเหงากูไปก้อนตัวมันว่า
แซ่บๆนำกัน
มาเด้อครับพี่น้องตรวจมาเด้อตรวจเอ้ยนั่นกินข้าวเด้อลูกเด้อกินข้าวกินข้าวกินข้าว ปลาก่อนนะเฮาตรงนี้ปลากำลังหรูหราเขาเจ้าก็ข้าวว่าฝนนี่เขาว่าไป ตัดทางด่างนี่ท่านมาฟ้าคือมั่วขึ้นเมื่อถึงคือจังได ฮะ ของไอ้พวกเอาโสมเกาหลีมาให้ใส่จักเป็กไปมา พอยิงเขานะโอ้หอมมวย
เป็นได้แท้
หวานจ่วยเลย
อุ้ย
เดินมาเด้อ
นี่ดา
ทุกคน
แก้วผักม่วงมาเด้อมาเด้อ นี่อันนี้ลวกดอกแค่จ้ะ
อย่าแม่อ้วน
ดอกแค่ปลา
แม่พร เมื่อสุขุสุคนนะครับเทั้งเพื่อนเฮาละเทั้งหยัดเทั้งต้น เทั้งเอี่ยมเด้อต้นสามต้นบุเด้อ มามนทน เต้นหน้าห้านในเบิ่งเด้อมนทนเลย
สุดใจกินข้าวนะแม่
วันที่23มาเต้นหน้าห้านในเบิ่งเด้อ <laughs>
เอา พ่อใหญ่ปิดเรือนบ่
ผมสั่นละไก่บ่นี่
โอ้ แม่ปลา สุดยอดเลย
มันจังแม่นหมกหม้อนี่
มีปลาเสี่ยมตัวหนึ่งบ่ได้เนาะ
ว่าสิไปถางทางใส่ด่างไว้ถ่าย ลูกสาว เตือนอยากมาปิ้งนี่ยังก็บ่ย้านปลาดูเลย บ่ย้านดอกสิใส่เลย ให้ผมเป็นผู้เสียเงินให้
เขาถาม
บ่ไหวแล้ว
ใส่ยังมัน มาเด้อพาลูกยาม จังสิลูกตาเสาให้โอ
โอ้ยบ่ลุกดอก ถ้าใส่ตะเพียไปเราต้องสะสมไว้นำ
อืม
ขาดเป็นขาดบ่ขาด ก็บ่ต้องใส่
เอาดังห้างไว้ใส่ดอก
ใส่เบิดน่ะ เอาไว้พักในมื้อเจ็ดนี่
จะลวกนั่นก่อน
จัด
โอ้ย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 
สิบ่ได้เกียงแต่อย่านางสินี่จืดคักจืดแน่บ่นี่
ผู้ใดเล่นกล้อง ล้างสิบัดนี้ อย่าเฮ็ดกล้องแม่มาลังนะ เออ นี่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 ปลาเสี่ยมเห็นแล้วพ่อใหญ่นี่
ลังก็บ่ คือสิขึ้นแบบเก่าคือสิบ่แม่นหรอกครับผมเบิ่งแล้ว
ได้70%
บ่ถึงซ้ำ
50
คือถนนรปชนี่แกสิเหมาเลยผู้เดียวย่าง
บ่ บาง2-3มื้อคือหลังย่างได้ไกลอยู่เดะพ่อใหญ่บัดนี้เป็นจั่งใดอีกบ่นี่
มื้อเช้านี่ก็ย่างได้ไกลอยู่
ล้มหน้าล้มหลัง
ย่างจากพี่ไปพุ่น โอ้จะนายเนาะไอ้ตัวนี้ ก็คือว่าล่ะครับพี่น้องมันอยู่นำเฮาแล้ว คันเฮาบ่ดูแลนี่ก็ คือสิล้มหายตายจากเด้ผมสังเกตเบิ่ง เพราะผมเบิ่งคักเลยบ่ดิ แต่ความได้ขี้เหี่ยวบ่ได้เลย ทุกมือไปได้วะ พูดน่ะ ย่างไปฮอดพุ่น
ข้ามถนนได้แล้ว แต่ว่าหั้งระวังแต่ตอนรถมาย้านรถมาชน
ยอมรับใจเพิ่นอยู่อลังนี่ใจสู้อีหลีวะ ใจสู้บักคักเลย
โอ้
บ่ย่อท้อเบิ่งแล้ว คือแนวหนึ่งเพิ่นก็บ่ปาข้าวปาน้ำครับพี่น้อง
พ่อใหญ่ ดอกแคบ่มันเป็นนำต้นบ่ต้นขมต้นบ่บ่หนิ
โยมคนต้มตัว แม่น
เพราะว่ามันต้องอยู่นำต้นต้นขมต้นบ่เดะบุ
บ่ อยู่กับเฮาต้ม
แต่มันอั่นต้มเด้ออั่นต้นนี้มันบ่ขมแกงได้
<laughs>
ไปหาไข่มดแดงไสอีกน้อเนาะ
ต้นใดก็ขมคือเก่า ต้นใดก็แหล่คือเก่าคันต้มคันต้มบ่ถึงลักษณะมันเด้อ
อืม
ในน้ำเดือดๆปวดได้คักพี่น้อง เขาก็จังเอาดอกแคลง
อืมไข่ปลาพ่อใหญ่เอ้ย
เขาก็กะว่าดอกแคสุกกันละเขาจังเอาเจียใส่บัด หาว่าเปียพอดีละว่าซั่น เขาก็ปงแหละครับพี่น้องมัน ของเราไปลิ้นน้ำออก เขาเอาน้ำเย็นเข้ามาแทนมัน นั่นล่ะดอกแคสิบ่แหล่อยู่มัดมือกับมัดมือบ่มีแหล่ คันน้ำบ่เดือด คือน้ำพอเป็นหูเป็นอุ่นนี่คันเอาไปใส่นี่ แหล่หมดดอกแค หลายครับพี่น้องเอ้ยบุญกู้ปีนี้เขาเจ้า ผู้ใดมาบุญกู้สนุกเก็บดอกแคเป็นหยังล่ะเต็มกู้อยู่ ก็ขอบคุณทางอบต.เขาเจ้าล่ะครับเพิ่นเอามาปลูกดิ
โอ้ทางพู้น
แม่นเพิ่นเอามาปลูกดิ
บ้านต้นเก่านี่
บ่ ต้นแค ต้นกอก ต้นสัง คือมีแต่แนวกินได้ทั้งนั้นเขาเจ้าปลูก เพิ่นก็ได้บุญหลายเยอะเพราะว่า พี่น้องเฮาไปเฮามาจังซี่ก็ บ้านไหนบ่มีเพิ่นก็เก็บเอา ผู้ใดสิขายตำบักหุ่งบุญกู้นี่ให้ไป ตั้งแคมป์อยู่ใต้หุ่มแคเด้อพี่น้อง จังบ่ได้เก็บผักให้มันยากล้นมาเด้อเพิ่นกินตำบักหุ่งล้น
โอ๊ยขมตั่วเนาะ
เอ้า
อืม
เขาเจ้าว่าผู้ลางคนนี่เขาเจ้าสิกินแบบว่าเขาเจ้าบ่ลวกเลย
กินดิบอะ
กินสดเลย กินกับลาบงัวกับ หวานซอยจุพวกนี้เขาเจ้ากินสดเลย เพิ่นอื่นดอกแค่เอาดอก เพิ่นบ่อื่นดอกแค่ตรงกับบ้านเนาะ เพิ่นมาดอกแค่เอา สมัยลูกสมัยหลานเฮากันตอนเฮาบ่ปลูกไว้นี่ อาจจะสูญพันธุ์ก็ได้เด้ แต่ว่าซุมื้อมันเกิดในกรุงเทพหลายพี่น้อง กับปั๊มน้ำมันผมไปเบิ่งแล้ว
หลายก่อนอยู่บ้านเฮาอีก
หลายกว่าอยู่บ้านเขาเจ้ามาเอาหมด นี่ละ
เขาเจ้ามาหาซื้อแถวบ้านเฮาเอาไปปลูก ในกรุงเทพ
แต่ก่อนผมเฮ็ดนาอยู่ ตรงเหมือนเงินเดือนหานี่ละ ผมว่าผมได้บักแพงแล้วผมได้ขายต้น500เนาะ มา ไปมาเขาเจ้าซื้อต้นละ 3,000 พุ่น
เขาเจ้าไปขายแพงมัน
ลบทุนบักไงตัวโตนี่มาซั่นเนาะ
โอ้กินข้าวมื้อนี้แซ่บคักพี่น้อง ต้มดอกแคกับบ่ขมกินแซ่บ แจ่วบักม่วง หมกหม้อปลาอิไทจ้าพี่น้อง
ดูเลยปลาตัวใหญ่เลยวะ กำบ่ซั่น หลุดมือหน้าลาเลยเนาะ ไปตึกแหนำกันแกบ่เคยเห็นปลาเสือปลาใหญ่ปลาใหญ่มันเหยียบบ่เอาขึ้นมาปลาไทย
ตัวสั่นมึงสิเนาะ
ครับผู้ใดไปหาก็ได้อยู่ได้กินเด้อครับ บ้านเฮานี่ วันนี้ผมก็ พาพี่พาน้องไปเฮ็ดไปทำตามภาษาบ้านเฮาสิแหละครับ พุ่นละหลังสงกรานต์แล้วหรือว่าจังใดเฮาก็จังสิได้เก็บ เกี่ยวข้าวก็คือจังข่าวว่าฟ้าฝนก็สิตกลงมา เมื่อเช้าออกไปนามีแต่หมาไหลหนูเข้ามุนมาตลอดจังมันเป็นแนวใด้
โอ ยมันก็เข้าโลนเบิดตัวพ่อใหญ่
มันล้วนก็เฮ็ดจังได๋หมามันนี่แม่นว่าถือกินหนูมันก็สิลงเข้าลงน้ำไปนั่นแหล้ว เอา <laughs> ต่างมันซะตัวใดมันบ่ล้นเฮาก็จังเอา อันนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ช่วงนี้มันก็สิสงกรานต์ได้เข้ามาแล้ว พี่น้องเดินทางมาจากทางกงทางไกลกะขอให้ตลอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อครับขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคนแต่สำหรับคลิปนี้ติดตามมาเกิดแล้วว่าพ่อปอมกับสิเก้าเข้ามาสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ